ได้แก่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ขอเรียนเชิญนะครับผม คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนะครับรองประธานกรรมการ มูลนิธิรากแก้วนะครับมอบรางวัลครับผม เรียนเชิญคุณหญิงวรรณาครับ ครับน้อง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเกษตรศาสตร์บางเขนครับ และขอขอบคุณนะครับคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีมากครับ เอาละครับ ตุบตับๆนะครับผม เชิญลงด้านหน้านี้นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เรียนเชิญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขึ้นรับรางวัลนะครับณโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญท่านผู้หญิงเกียรติรงค์วีระโกศยะนะครับรองประธานกรรมการมูลนิธิรากแก้วนะครับมอบรางวัลให้กับจุฬาลงกรณ์นะครับ